สวัสดี ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tenorshare iOS 18 กำลังจะมาถึงเราเร็วๆนี้ บางท่านอาจถามว่า iOS 18 เปิดตัวในเดือนมิถุนาปีนี้ไม่ใช่หรอ จริงๆ แล้วเวอร์ชันล่าสุดคือ iOS 18 Beta 8 แต่ไม่ใช่เวอร์ชันสุดท้าย ตั้งแต่ฉันใช้ iOS 18 Beta มาสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากกับการเปิดตัวเวอร์ชันอย่างเป็นทางการ และบางสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนการอัปเดต เราคาดว่า iOS 18 สุดท้ายจะเปิดตัวในวันที่ 16 กันยาในวันจันทร์ หลังจากกิจกรรมฤดูใบไม้ร่วงปี 2024 และในส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของ iOS 18 Apple Intelligence มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในเดือนตุลา 2567 ซึ่งเป็นการอัปเดตต่อไปนี้หลังจาก iOS 18 โอเค เรามาดูกันว่าเราต้องทำอะไร ก่อนการติดตั้ง iOS 18 เคล็ดลับที่ 1 สำรองข้อมูล iPhone ของคุณก่อนการติดตั้ง iOS 18 แม้ว่า iOS 18 จะเสถียรกว่ารุ่นเบต้า แต่ก็ยังสามารถติดขัดได้ เนื่องจากอุปกรณ์เก่าเครือข่ายไม่เสถียร และข้อมูลของคุณอาจตกอยู่ในอันตราย และข้อมูลของคุณอาจจะสูญหายได้ ดังนั้นให้สำรองข้อมูลของเราโดยเร็วที่สุด ไปที่การตั้งค่า Apple ID แตะบน iCloud เปิดใช้งานการสำรองข้อมูล iPhone นี้ และแตะสำรองข้อมูลทันที หากคุณมีพื้นที่ iCloud ไม่เพียงพอ คุณสามารถสำรองบน iTunes หรือ Finder ไปยัง PC หรือ Mac เปิด iTunes หรือ Finder แล้วคลิกสำรองข้อมูลทันที แต่ไม่สามารถปรับแต่งตำแหน่งการสำรองข้อมูลได้ มันจะสำรองข้อมูลไปยังไดรฟ์ระบบของคุณตามค่าเริ่มต้น หากไดรฟ์ระบบของคุณใกล้เต็ม คุณอาจต้องสำรองข้อมูลไปยังไดรฟ์อื่น ดังนั้นฉันขอแนะนำอย่างยิ่งให้คุณลองใช้ iCareFone มันเป็นเครื่องมือจัดการข้อมูลของ Apple ที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลสำรอง และกู้คืนข้อมูลอุปกรณ์ของคุณ คุณสามารถเลือกใดๆก็ได้เพื่อสำรองข้อมูลของคุณ และอื่นๆ อีกมากมายที่สามารถจดจำข้อมูลสำรอง iPhone ของคุณ และสแกนรูปภาพที่ซ้ำกัน ซึ่งช่วยประหยัดพื้นที่เก็บข้อมูล iPhone ของคุณได้มาก คุณสามารถดาวน์โหลด iCareFone ได้จากลิงก์ในคำอธิบาย เมื่อติดตั้ง iCareFone แล้ว คุณสามารถเชื่อมต่อ iPhone ของคุณกับ PC จากนั้นไปที่การสำรองและกู้คืนข้อมูล และคลิกการสำรองข้อมูล คุณสามารถเลือกข้อมูลที่คุณต้องการสำรองข้อมูล เช่น รายชื่อติดต่อและรูปภาพ แล้วคลิกแก้ไข เลือกตำแหน่งและคลิกการสำรองข้อมูล ตอนนี้ iCareFone เริ่มสำรองข้อมูลของคุณ โปรดรอและอดทน เมื่อการสำรองข้อมูลเสร็จสิ้น คลิกดูข้อมูลสำรอง และคุณสามารถค้นหาข้อมูลทั้งหมดได้ที่นี่ หากคุณต้องการกู้คืนข้อมูลของคุณ เพียงคลิกกู้คืน มันใช้งานง่ายมาก โอเค มาดูเคล็ดลับถัดไป เคล็ดลับที่ 2 ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีพื้นที่เก็บ iPhone เพียงพอ ไปที่ทั่วไปและพื้นที่เก็บข้อมูล iPhone ฉันแนะนำให้คุณเตรียมพื้นที่อย่างน้อย 10 จิกเพื่อติดตั้ง iOS 18 หากคุณมีพื้นที่ไม่เพียงพอ คุณสามารถลบแอปและไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งาน เคล็ดลับที่ 3 การชาร์จขณะอัปเดต ตรวจสอบให้แน่ใจว่าชาร์จ iPhone ของคุณขณะอัปเดตเป็น iOS 18 หรือมีอย่างน้อย 60% เคล็ดลับที่ 4 ตรวจสอบคุณภาพการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของคุณ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ไม่ดีอาจทำให้เกิดความล้มเหลวในการอัปเดต iOS 18 หรืออาจทำให้ระบบของคุณเสียหาย ดังนั้นโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณใช้ Wi-Fi ที่เสถียรและรวดเร็ว ส่วนสุดท้าย ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่ารุ่นใดบ้างที่สามารถรองรับ iOS 18 ได้ หากรุ่น iPhone ของคุณไม่อยู่ในรายการ หมายความว่า iPhone ของคุณไม่สามารถอัปเดตเป็น iOS 18 ได้ โอเค นี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดแจ้งให้เราทราบ ยกนิ้วให้เรา และอย่าลืมติดตามช่องของเรา เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ